กลับบ้านต่างจังหวัดไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปนะครับ วันนี้นะครับลูกค้าเนี่ยบ่นกับผมเยอะเลยนะครับ อยากออกต่างจังหวัด อยากกลับบ้านต่างจังหวัดนะครับ มาทำงานที่กรุงเทพก็นานแล้วนะครับ จะกลับบ้านแต่ละทีก็ยากเย็นเหลือเกินนะครับ ต้องวางแผนล่วงหน้านะครับ จะขึ้นรถขนส่งสาธารณะก็ลำบากนะครับ จะต่อรถกว่าจะไปถึงขนส่งก็วุ่นวาย ติดรถเพื่อนกลับบ้านก็ยากนะครับ เกรงใจอีก จะขนของก็ขนของไม่ได้นะครับ อันนี้ลูกค้าบ่นให้ผมฟังเยอะมากนะครับ ยิ่งช่วงเทศกาลนะฮะไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับ ต้องแย่งกันกินแย่งกันใช้นะครับ นี่คือปัญหาหลักเลยนะครับ จะกลับบ้านแต่ละทีเป็นเรื่องยากนะครับ ให้รถที่มันแบบสมฐานะเราหน่อยนะครับ สมกับความฝันของเรา สมกับความตั้งใจความสำเร็จกับเรานะครับ มีคันไหนกันบ้างไปชมกันเลยครับ นี่ วันนี้ผมเอาโชว์ทั้งหมด 4 คันนะครับ เป็นตั้งแต่D-Max แคปยกสูงนะครับRanger ตัวแคปยกสูงเหมือนกันนะครับ แล้วก็ BT 50 ตัวยกสูงนะครับ และอีกคันหนึ่งเนี่ยเป็น Chevrolet Colorado นะครับ เป็นตัวยกสูงเหมือนกันนะครับ นี้คันแรกนะครับ นี่คือ Isuzu D-Max ปี 2015 นะครับ 16 ใช่ไหม15 16 นะครับ ตัวนี้นะครับได้เป็นตัว Minor Change ด้วยนะครับ ไฟตัดแล้วนะครับ แล้วก็มีไฟโปรเจคเตอร์นะครับ มีไฟตัดหมอกด้านหน้านะครับ ด้านหน้าแต่งมาไม่ได้แต่งอันนี้คือเดิมๆจากโรงงานนะครับ แต่เป็นตัว Minor Change แล้วนะครับ แล้วก็มีล้อแม็ก โอ้โห อันนี้ครบนะครับ คันนี้คือขับหล่อได้เลยนะครับ ตัวนี้เป็นตัวแคปยกสูงนะครับ ท่านสามารถขนของกลับบ้านได้ ท่านสามารถขนของที่ท่านซื้อมาเอาไปให้กับญาติพี่น้องได้นะครับ แล้วถ้าท่านขับรถอย่างเงี้ยดูดิ กลับบ้านอ่ะ โอ้โหหล่อมากนะครับ ท่านหล่อเลยอ่ะนะฮะ นี่คือ ตัวนี้เนี่ยนะครับ เราการันตีด้วยนะครับ เรื่องของโครงสร้างนะครับ คันนี้เนี่ยนะครับ โครงสร้างนะครับได้เดิมนะครับ แต่คันนี้มีแตะด้านหน้านิดนึงนะครับ มีนิดนึงไม่หนักมากนะครับ แล้วก็ข้างหลังเนี่ยมี นี่อันนี้เหมาะมากเลย นะครับ มีปิดด้านหลังด้วยนะครับ ก็สามารถที่จะเก็บของได้นะครับ มีตัว Carry Boy นี่เห็นไหม แล้วดูสิครับด้านหลังนะครับ ตัวของ Mac Liner นี่คือแทบไม่เคยใช้งานเลย นะครับ นี่คือ D-Max นะครับ คันนี้ออกรถ 999 บาทนะฮะ คันนี้จะผ่อนอยู่ประมาณเดือนละ 6-7,000 เท่านั้นนะครับ ออกได้ทุกอาชีพนะครับ มาได้เลย เดี๋ยวเราจัดการให้ท่านได้ D-Max หล่อๆ คันนี้ไปใช้นะครับ แต่ถ้าท่านบอกสีขาวไม่ชอบ ท่านอยากได้สีแดง เอาคันนี้ก็ได้ฮะ นี่คือ Ford Ranger นะครับ ตัวแคปยกสูงเหมือนกันนะฮะ ตัวนี้เป็นปี 2019 ปีใหม่มากนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัว Minor Change เหมือนกันนะครับ ได้ล้อแม็กสีดำนะครับ นี่สวยๆเลยจากโรงงานนะครับ แล้วก็ไฟเป็นไฟฮาโลเจนนะครับ ตัวนี้โอ้โหกระจังหน้าใหญ่สีดำนะครับมีโลโก้ Ford ด้านตรงกลางนะครับไมล์คันนี้นะครับสุดๆเลยคันนี้แค่ 80,000 กว่ากิโล 70,000 70,000 กว่ากิโล ดูสิ สวยๆเลยอะทุกท่านดูดิ ดูตรง ที่รีดน้ำนะครับตรงบริเวณประตูดูสินะครับนี่แทบที่จะไม่เคยจอดตากแดดเลยนะครับและจุดเด่นของคันนี้อีกนิดนึงนะครับสีได้เดิมทั้งคัน นะครับเดี๋ยวผมให้ดูภายในนิดนึง รีบมาเอาเลยนะฮะดูสิสวยไหมทุกท่าน เบาะเบอะสวยๆสภาพยังดีอยู่เลย นะครับพวงมาลัย multifunction ด้วยนะครับแล้วก็มี สามารถ รับโทรศัพท์ บนพวงมาลัยได้เลยนะครับออปชั่นให้มาค่อนข้างครบนะครับตัวนี้เป็นตัว XL Plus นะครับแม็กไลเนอร์แทบไม่มีริ้วรอยเลย นะครับ ให้ดูไปพร้อมกัน สวยๆทุกท่านดูสิ โอ้โหดูดิ หล่อมากนะครับสีเดิมนะครับสีเดิมจากโรงงาน นะครับ เช่นเดียวกันนะครับคันนี้ออกรถ999 บาทนะครับฟรีทุกค่าใช้จ่ายเหมือนกันนะครับไม่ต้องใช้เงินออกรถเลย จบไปเลยทุกท่าน <coughs> นะครับ คันนี้เนี่ย ผ่อนอยู่ประมาณ คันนี้เราจัดโปรโมชั่นพิเศษอยู่นะครับจาก 399,000 นะครับตอนนี้เราทำราคาพิเศษให้ท่านไปเลยนะ 369,000 บาท ผ่อนประมาณคันนี้ประมาณ 7,000 ออกรถ 999 นะครับจบไปเลยคันนี้นะครับ ตัว D-Max เมื่อกี้ผมแจ้งราคาไหม D-Max คันนี้D-Max คันนี้ราคา 369 เหมือนกัน นะครับถ้าท่านอยากได้ D-Max ใส่ล้อแม็กแต่งมาแล้ว นะครับ ท่านเลือกคันนี้ราคาเท่ากัน 369,000 สีขาว แต่ถ้าท่านอยากจะได้เป็นปี 19 นะครับปี 19 คันนี้ก็ขาย 369 เหมือนกันนะครับ D-Max จะเป็นปี 15 ส่วน Ranger จะเป็นปี 19 ท่านเลือกเลย นะครับหรือถ้าท่านอยากได้เป็น Mazda BT50 ก็ได้นะครับ BT50 คันนี้เป็นปี 2019 เหมือนกันนะครับราคาใกล้เคียงกันคันนี้ขายที่ราคา 379,000 บาทนะครับออกรถ 999 ฟรีทุกค่าใช้จ่ายนะฮะ BT50 คันนี้ ไมล์อยู่ประมาณ 80,000 กว่า นะครับดูด้านหน้าสิฮะโอ้โห หล่ออีกแล้วทุกท่านและเหมือนเดิมนะครับคันนี้เขาเรียกว่าตัว minor change นะครับ minor change ก็จะมีการเปลี่ยนกระจังหน้ามาให้มันดูดุดันเยอะขึ้น นะครับดูด้านหน้าสิ โอ้โหนี่ผมคิดว่า SUV นะผมมองไปเหมือนเป็น SUV เลยเหมือนกันดั้มเลย หล่อมากนะครับ คันนี้นะครับเราการันตีเรื่องของสภาพให้นะครับไม่มีชนหนักน้ำท่วมพลิกคว่ำตัดต่อตัวถังนะลูกค้า เจอผมยอมซื้อคืนเต็มจำนวนนะครับไม่ต้องกังวลเลยผมให้อยากให้ลูกค้ามีรถไปใช้งานนะครับอยากให้ลูกค้ากลับบ้านเอาไปโชว์คุณพ่อคุณแม่ นะครับเอาไปโชว์พี่น้องดูซินี่คือความฝันของเรานะครับเราสามารถที่จะออกรถได้แล้วนะครับท่านทำงานแค่6 เดือนขึ้นไปมาเลยเดี๋ยวผมจัดให้นะครับทำงาน6 เดือนขึ้นไปมีหน้าที่การงานชัดเจนนะครับเงินเดือนขอสักประมาณ 14,000 15,000 นะครับ รวมรายได้นะครับรวมรายได้อย่างอื่นได้ถ้าลูกค้ามีรายได้จากช่องทางอื่นก็ได้นะครับเอามารวมกันได้ นะครับฐานเงินเดือนฐานรายได้อยู่สัก 14,000 15,000 จบได้เลยนะครับท่านเลือกได้เลยว่าอยากจะได้ตัวไหนอยากจะได้ BT50 อยากจะได้ Ford Ranger หรืออยากได้ D-Max ตัว High นะครับ High Laser ซึ่ง กระบะนะครับตัวสูงเนี่ยทุกท่านรู้ไหมว่า เหมาะกับคนฉลาดเลือก นะครับเพราะว่าท่านลองคิดภาพดูนะครับท่านมีครอบครัวประมาณสัก4 คน 3 คนนะครับ5 คนท่านก็สามารถใช้ประโยชน์ของมันได้ครบนะครับเพราะว่ามันเป็นแคปข้างหลังก็สามารถนั่งได้นะครับและที่สำคัญเนี่ย กระบะแคปเนี่ยข้างหลังมันก็ยาวใช่ไหมพอมันยาวก็สามารถเก็บของได้เยอะนะครับขนของบางทีเราต้องการไปเที่ยวต่างจังหวัดอย่างเงี้ยเราโยนของขึ้นไปได้เลยนะครับเอาอะไรมาเอาตะข่ายมาปิดหน่อยก็จบแล้วใช่ไหมครับและที่สำคัญทุกท่านรู้ไหมว่า ภาษีถูกมาก นะครับท่านเสียภาษีเท่ากับรถกระบะธรรมดาเลยนะครับซึ่งถ้าท่านไปขับตัวสูงเนี่ยแล้วขับ4ประตูเนี่ยท่านเสียภาษีแพงกว่าเกือบเท่าตัวนะครับถ้าเป็นปี 18 19เนี่ยท่านเสียเกือบ 3-4 พันแต่ถ้าเป็นแคปเนี่ยท่านเสียประมาณ1,000 กว่าบาท นะครับถูกมากถูกมากไม่จำเป็นต้องเสียเงินแพงนะครับอ่ะไปอีกคันหนึ่ง อันนี้เป็น เชฟโรเลตโคโลราโดนะครับตัวนี้ผมก็ชอบมากเลยผมเอาเข้ามาเนี่ยชอบจริงๆนะครับ นี่ก็หล่อนะผมเอามาให้ท่านเลือกเนี่ย4สไตล์เลย ท่านเลือกได้เลยท่านอยากจะเอาแบบไหนท่านอยากจะเอาไปโชว์คุณพ่อคุณแม่เนี่ยท่านจะเอาแบบไหนไปโชว์ดู นะครับจะเอาไปโชว์ดีนะครับลองคิดภาพดิ ท่านขับกลับบ้านต่างจังหวัดใช่ไหม แหมขับ ใช่ไหม ญาติญาติพี่น้อง ตื้นตันเนี่ยนี่คือความภาคภูมิใจนะครับท่านสามารถที่จะ มาทำงานนะครับกลับไปก็สามารถที่จะเอารถ นะครับที่จะขนเงินขนทองเนาะ นะครับและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยท่านลองคิดดูดิท่านทำงานมาตั้งนานใช่ไหม ถ้าเราเอาเงินไปกินเที่ยวเนี่ยนะครับเงินเสียไปเปล่าๆถูกไหมแต่เนี่ยมาผ่อนรถเดือนละ 6,000 นะครับท่านได้เป็นเขาเรียกอะไรอ่ะ ท่านได้ทรัพย์สินนะครับท่านได้ทรัพย์สินด้วยท่านได้เป็นเรื่องของ ความภาคภูมิใจด้วยนะครับแล้วก็ได้ของความ สบายใจถ้าท่านอยากจะไปเขาเรียกอะไรไปเที่ยวสุดสัปดาห์นี้ใช่ไหมสมมตินะท่านพอท่านมีรถนะ อาทิตย์นี้คุยกับเพื่อนคุยกับแฟนว่าเฮ้ยเรากลับบ้านกันดีกว่าใช่ไหมอยากไปปุ๊บเราขับไปได้เลยเลิกงานเสร็จปุ๊บเราขับไปได้เลยใช่ไหมแต่ถ้าเราไม่มีรถใช่ไหมครับ ลูกค้าต้อง ไปจองตั๋วใช่ไหมครับต้องไปจองตั๋วต้องไปต่อรถต้องไปวางแผนกว่าจะกลับบ้านมีรถไหมไม่มีรถโอ้ยปวดหัวจิปาถะนะครับแล้วถ้าลองคิดภาพสิ ถ้าถึงช่วงเทศกาลอ่ะใช่ไหมเทศกาลท่านจะต้อง กลับบ้านอ่ะแล้วท่านไม่มีรถอ่ะผมรู้เลยว่า ใครที่กลับบ้านบ่อยๆเนี่ยนะครับใครกลับทุกปีเนี่ยทุกคนจะชำนาญมากนะครับเรื่องของโอ้ทรมานมากนะครับต้องไปแย่งคนต้องไปแบบ โอ้มันทรมานผมเข้าใจนะครับผมว่านะเราเก็บเงินสักก้อนเนี่ยเก็บไม่ต้องแพงเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับเงินออกรถก็ไม่ต้องใช้นะครับเราแค่กินให้มันน้อยลงเที่ยวให้มันน้อยลงใช่ไหมเอาเงินมาซื้อรถ นะครับผมคิดว่ามันก็เป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจความสำเร็จนะครับอ่ะเดี๋ยวโชว์อีกนิดนึง คันนี้เป็นFord เชฟโคโลโดนะครับตัว High Cab นะครับตัว 2.5 LT เกียร์ธรรมดาปี 2017 นะครับคันนี้ได้ราคาถูกเลยเมื่อกี้ท่านเจอ 360,000 370,000 ใช่ไหมคันนี้แค่ราคา 339,000 ผ่อน 6,000 กว่าบาทท่านได้เป็นเจ้าของเชฟตัวนี้เลย Z71 ตัวสูงนะครับเดี๋ยวผมให้ดูภายใน ตากล้องไปถึงไหมครับ โอ้โหภายในนี่คือกระบะอเมริกันนะครับ ทรงเขาจะแบบว่า เขาเรียกอะไรอะ เซอร์นิดนึงนะครับแต่บึกบึน นะครับเป็นแบบลูกผู้ชายเข้มแข็ง ไมล์คันนี้แค่ 80,000 กว่านะครับให้แอร์แบ็กมาคู่ แล้วก็มีจอ touch screen ตรงกลางใหญ่ๆนะครับแล้วก็ ที่เสียบชาร์จนะครับ 12 โวลต์ให้มา 2 จุดไม่ต้องแย่งกันละ นะครับเกียร์เป็นเกียร์ 6 speed นะครับ แล้วก็เบาะเนี่ยเป็นเบาะผ้านะครับสี two-tone สีดำตัดกับสีเทานะครับแล้วก็เย็บด้วยด้ายสีขาวค่อนข้างที่จะสปอร์ตนะครับ เบาะผ้าเนี่ยค่อนข้างนิ่มนะฮะของตัวเชฟโรเลตนะครับและที่ผมชอบคือว่าเขามีโลโก้ตรง ประตูด้านข้างนะครับมันก็ให้ความหรูหรานะครับ ใครบอกว่ารถกระบะเนี่ย ไม่หรูหราเนี่ยคิดผิดแล้วนะฮะ เดี๋ยวนี้ทำออกมาได้เทียบกับรถเก๋งเลยนะครับแล้วก็เรื่องของช่วงล่างนะครับเรื่องของการสมรรถนะการขับขี่เนี่ยบอกเลยว่าไม่แย่ นะครับไม่แย่เลย อ่ะไปดูด้านหลังนิดนึง นะครับแม็ก liner เหมือนเดิมนะครับแทบไม่มีรอยเลยเจ้าของเก่าไม่เคยได้ใช้เลยนะครับ แล้วก็ดูด้านหลังสวยๆนะครับคันนี้เรามีการการันตีให้นะครับไม่มีชนหนักน้ำท่วมพลิกคว่ำนะครับตรวจเจอเราซื้อคืนเต็มจำนวน นะครับ อ่ะโอเคทุกท่านอย่างที่ผมแจ้งไปนะครับ ท่าน จะออก ท่านอยากจะกลับบ้านต่างจังหวัดเนี่ยนะครับ แล้วท่านทำงานมาสักระยะหนึ่งเนี่ย บางทีการกลับบ้านของเราเนี่ยเป็นเรื่องยากนะครับการที่เราจะเดินทางไปหาคุณพ่อคุณแม่หรือบางทีเราเหน็ดเหนื่อยกับการทำงานนะครับการที่จะไป หาคุณพ่อคุณแม่แต่ละทีมันเป็นเรื่องยาก นะครับเพราะว่าเราต้องจองรถ เราต้องเช่ารถ หรือไม่เราต้องจองตั๋วใช่ไหมครับหรือไม่เราต้อง ยอมที่จะกลับ ไม่ใช่ช่วงเทศกาลนะครับเพื่อที่จะไปเจอครอบครัวแต่บางทีเนี่ย มันทำให้เราเหนื่อย นะครับผมมองว่าการเราเก็บเงินสักก้อนหนึ่งเนี่ยนะครับหรือว่าเราใช้เงินให้มันน้อยลงนิดนึงต่อเดือนเนี่ยเอามาผ่อนรถเนี่ยอย่างน้อยรถก็เป็นทรัพย์สินของเรานะครับผมเชื่อนะบางคนเนี่ยนะครับกินเที่ยววันหนึ่งอ่ะบางทีเป็นพันก็มีถูกไหมครับ500 1,000 2,000นู่นนี่นั่น นะครับเจียดมาอันนี้มันก็เป็นทรัพย์สินอีกอย่างหนึ่งนะครับตอนนี้รถยนต์เนี่ยก็เหมือนเป็นปัจจัยที่5แล้วนะครับก็มีความสำคัญพอสมควรนะครับก็ มันสามารถที่จะต่อยอดให้เราหลายอย่างบางทีโอเค เอามาเสริมเราเรื่องงานก็ได้นะครับหรือว่าเอามาเสริมเราไปทำอาชีพเสริมก็ได้มันสามารถแหวกได้ทุกอย่างและอีกอย่างหนึ่งนะอันนี้ไม่รู้คนอื่นเป็นหรือเปล่าอันนี้ในส่วนตัวผมนะคือถ้าผมมีภาระใช่ไหมจะทำให้ผมแบบมีเป้าหมาย นะครับมีเป้าหมายแล้วทำให้ผมขยันมากขึ้นนะครับดังนั้นผมก็มองว่า นี่ก็คือเหมือนอีกหนึ่งแรงบันดาลใจของเรานะครับให้เราขยันทำงานขยันพัฒนาตัวเองนะครับที่จะทำความสำเร็จให้กับตัวเราให้มันมีความสุขมากยิ่งกว่าเดิมนะครับยังไงก็ฝากทุกคนนะครับอยากได้ข้อมูลรถทุกคันมากกว่านี้ติดต่อหาพวกเรานะครับพวกเราเต็นท์คาร์มินออโต้เปิดมากว่า10 ปีนะครับผมมินจตุรันนะครับดูแลลูกค้าดีแน่นอนนะครับใช้รถยนต์มือสองให้มีความสุขขอบคุณครับ
อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ สามารถโทรมาสอบถามกันได้เลย หรือจะเป็นช่องทาง Line Official นะคะ TikTok นะคะ หรือจะไปเลือกชมรถสวยๆนะคะ บนเว็บไซต์ คาร์มิน ออโต้ ก็ได้ค่ะ แต่หากอยากมาดูรถสวยๆ ได้ด้วยตัวเองนะคะ สามารถมาได้ที่เพชรเกษมนะคะ ถนนเพชรเกษม 122 ค่ะ เราอยู่ระหว่างพุทธมณฑลสาย 5 กับสาย 4 นะคะ มาไม่ยากค่ะ ทักเพจมาก็ได้นะคะ เดี๋ยวหมิวส่ง location ให้ค่ะสำหรับใครนะคะที่ไม่อยากพลาดรถสวยๆนะคะ รีวิวสวยๆของเรา และโปรโมชั่นดีๆจากคาร์มิน ออโต้นะคะหมิวฝากกดไลค์กดแชร์ และก็กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ